ใครๆก็ไม่อยากเสียพื้นที่ในครัวไปแบบฟรีๆ นี่คือชั้นวางเครื่องปรุงแบบปรับขนาดเองได้ สามารถปรับสัดส่วนให้เข้ากับพื้นที่ที่เราจะวางได้เลย วัสดุทำจากไม้สักซึ่งเป็นไม้แผ่นเดียวไม่มีรอยต่อ
เลย
ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้งานในระยะยาวไม่ต้องเสียเวลาไปประกอบเองเพราะสินค้าไปแบบพร้อมใช้
และไม่
เดี๋ยวเราลองนำเครื่องปรุงที่เตรียมไว้มาวางกันเลย
ใช้
อันนี้ลองวางแค่สามขวดนะคะ ถ้ามีเยอะกว่านั้นก็สามารถเพิ่มขนาดแบบนี้ได้เลยค่ะตัวชั้นจะได้ทั้งหมดห้าช่องสามารถปรับขนาดได้ตามต้องการ
ตัว
และสำหรับลูกค้า
การ
Wood Collection หากเกิดใช้งานไปแล้วอุบัติเหตุเล็กน้อยสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะเช่นเผลอทำหลุดมือร่วงแตก
แล้ว เช่น
ตรงนี้ก็สามารถส่งมาซ่อมได้ฟรีนะคะไม่มีระยะเวลาค่ะ
ไม่
แต่ดูแลสินค้าให้ลูกค้าตลอดอายุการใช้งานเลยวางเครื่องปรุงถือว่าเป็นของใช้จำเป็นในครัว
ชั้น
และสำคัญที่สุดคือทำให้เราไม่เสียพื้นที่ในครัวไปแบบฟรีๆเลือกใช้งานทั้งทีก็ต้องเลือกที่ไม่กินพื้นที่ด้วยตอบโจทย์การใช้งานจบครบคุ้มในชิ้นเดียว
และ เลือก ตอบ
เป็นงานไม้สักไม้แผ่นเดียวไม่มีรอยต่อแข็งแรงทนทานสามารถปรับสัดส่วนได้ไม่กินพื้นที่
เป็น สามารถ
และบริการหลังการขายดูแลสินค้าตลอดอายุการใช้งาน
และ
ในส่วนของราคาก็น่ารักมาก
ใน
แบบไม่เคลือบ สี่ร้อย บาท แบบเคลือบ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองเป็น
รับ